ผู้หญิงที่เป็น SLE เทโลเมียร์จะสั้นกว่าคนปกติ แล้วก็ถ้าเป็น SLE ที่อายุน้อยเนี่ยเทโลเมียร์ก็จะสั้นเร็วมากขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าเป็น SLE แล้วมีอายุมากขึ้นเนี่ยนะคะ ก็ปรากฏว่ามีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยเร็วขึ้น คนที่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยเม็ดเลือดขาวมันทำงานผิดปกติ มันผิดปกติยังไงก็คือว่ามันจะกลับไปทำร้ายเซลล์ร่างกายของตัวเอง เพราะฉะนั้นพอมันโดนเซลล์โดนทำร้ายแล้วเกิดอะไรขึ้น มันก็เกิดการอักเสบขึ้นในอวัยวะต่างๆ ที่มันไปทำลาย ส่วนหนึ่งของโรคแพ้ภูมิตัวเองก็คือโรค SLE หรือโรคพุ่มพวง ผู้ป่วยรายๆหนึ่งเนี้ยจะมีอาการอาจจะเป็นแค่หนึ่งระบบสองระบบไม่จำเป็นต้องเป็นทุกระบบนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเวลาที่มันกำเริบขึ้นมาเนี่ยความรุนแรงก็ขึ้นอยู่กับอวัยวะ ที่ว่าเขาไปเล่นงานอวัยวะไหน ถ้าเล่นงานอวัยวะที่สำคัญ ความรุนแรงของ SLE ของคนนั้นก็จะรุนแรงมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันบางคนเป็นไม่ไม่ได้รุนแรงมาก เช่นเป็นที่ผิวหนัง หรือว่าเป็นตามข้อพวกนี้ก็จะแค่ปวดอักเสบมีผื่นขึ้นนะคะ แต่ถ้าไปเล่นงานอวัยวะใหญ่ๆ เช่นที่ไตที่สมองพวกนี้ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยโดนทำร้ายค่อนข้างรุนแรงมากขึ้นนะคะ สรุปก็คืองานวิจัยอันนี้เขาก็เจอว่าผู้หญิงเขาศึกษาในผู้หญิงเป็นกลุ่มเดียวเนี่ยนะคะว่า SLE เนี่ยผู้หญิงที่เป็น SLE เทโลเมียร์จะสั้นกว่าคนปกติ แล้วก็ถ้าเป็น SLE ที่อายุน้อยเนี่ยเทโลเมียร์ก็จะสั้นเร็วมากขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าเป็น SLE แล้วมีอายุมากขึ้นเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่ามีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยเร็วขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการพยากรณ์โรคหรือการทำนายว่าผู้ป่วย SLE จะมีภาวะรุนแรงมากขึ้นขึ้นอยู่กับความยาวของเทโลเมียร์ด้วย ทีนี้เรามาดูกันว่าเอ๊ะแล้วเราวัฒนาชีวาจะไปช่วยอะไรคนกลุ่มนี้ได้บ้าง ปรากฏว่าไงคนที่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น SLE หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี้ยสิ่งหนึ่งที่เราเจอก็คือเทโลเมียร์สั้น อีกสิ่งหนึ่งที่เราเจอก็คือว่าจะเกิดการอักเสบขึ้นมาในอวัยวะต่างๆ แล้วแต่คนนะคะ เพราะฉะนั้นวัฒนาชีวาจะเข้าไปช่วยตรงไหน ก็คืออันนี้เลยสารที่ท่านอาจารย์พิเชษสกัดมาจากพืชผักกินได้ทั้งหมด ห้า ชนิดด้วยกันที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว ก็คือวัฒนาชีวาตัวนี้เรารับประทานเข้าไปในรูปของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ใช่ยานะคะ เน้นกันนิดหนึ่ง เราใช้วิธีการของการอาหารบำบัดโรคนั่นเอง มันไปช่วยอะไร มันไปช่วยเสริมสร้างเทโลเมียร์ทุกคนคงรู้ดีอยู่แล้วเนาะว่าเราสามารถเสริมสร้างเทโลเมียร์ได้ถึง สี่ร้อยแปด base pair ใน แปด อาทิตย์ ลดการอักเสบได้ด้วยนะคะ